นี่ครับ เฉลยของเจ้าก้าวนะครับต้นเดิมครับผม ตัวนี้ลุ้นมันสุดๆครับผมบอกเลยเลยว่าแทบไม่หายใจครับ พอนกป่าขึ้นไปคูบนคอนแต่พะเนียดไม่ลั่นครับผม ไม่ใช่ว่าติดแล้วคูนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผม วันนี้นะครับผม มารอลุ้น ว่าเจ้า ก้าวนะครับผมจะพิชิตเฉลยตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ใส่ต้นเดียวกันนะครับแล้วผมก็เอาเจ้าก้าวไปใส่ต้นเดิมกิ่งเดิมนะครับผมมารอลุ้นว่าจะได้ตัวอีกหรือเปล่าเพราะผมเห็นนกขันอยู่บริเวณนั้นอีกนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับถ้าใครชอบสายภูเขานะครับติดตามไว้ดีครับผมเดี๋ยวไปรอลุ้นครับผมว่าจะพิชิตได้หรือเปล่าครับผม ครับผม เจ้าก้าวก็ จับตัวนี้นะครับผมคูดีมากครับผมคูบนคอนหลายรอบมากครับผมพันเดียนไม่ลั่นผมนี่หัวใจตุ้มๆป่อมๆเลยครับผมแต่สุดท้ายก็ไม่รอดครับผมกิ่งเดิมต้นเดิมครับผม จัด ตัวที่สองนะครับแต้มที่สองหรือเจ้าก้าวนะครับตอนนี้ใส่สองไม้ก็ได้สองไม้ครับ ลูกหมาชัยก็ ใส่หนึ่งไม้ได้หนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ต้นเดิมจะมีนกป่ามาหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวรอลุ้น เดี๋ยวเราไปดู เฉลยตัวนี้ครับ นี่ครับ เฉลยของเจ้าก้าวนะครับต้นเดิมครับผม ตัวนี้ลุ้นมันสุดๆครับผมบอกเลยเลยว่าแทบไม่หายใจครับ พอนกป่าขึ้นไปคูบนคอนแต่พะเนียดไม่ลั่นครับผม ไม่ใช่ว่าติดแล้วคูนะครับผม ตัวนี้สู้กันมันมากครับผม นี่ครับผม เฉลยของเจ้าก้าวนะครับตัวนี้นะครับดูครับ คูดีมากครับผมบอกเลยครับผม แล้วก็ลุ้นสุดๆครับเพราะคูบนคอน แต่ไม่ใช่ว่าติดแล้วคูนะครับตัวนี้คูบนคอนแต่พะเนียดไม่ลั่นครับผม นี่ครับดูหน้าตาครับผมดูลายสวยงามมากๆครับตัวนี้ นี่ก็เป็นแต้มที่สามนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเล่นสามไม้นะครับ เจ้าเก้าสองไม้นะครับได้สองแต้มนะครับลูกมหาชัยเล่นหนึ่งไม้ได้หนึ่งแต้มแล้วตอนนี้ผมก็ ไปใส่ต้นเดิมแต่คนละกิ่งนะครับ สวยงามมากๆครับผมเดี๋ยวให้ดูแข้งครับนี่ครับดูแข้งใกล้ๆครับผมไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวพยายามถ่ายรูปขึ้นให้ดูครับ สวยงามครับนกตัวนี้ แต้มที่สามมาแล้วครับผม นี่ครับ แต้มที่สองของเจ้าเก้าหรือตัวที่สามนะครับผม แต้มของวันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัสศูนย์สี่หนึ่งครับผม เดี๋ยวใส่ปลอกขาแล้วให้กินน้ำนะครับผม นี่ครับเพื่อความชัดเจนครับ นี่ครับ นี่ครับ ศูนย์สี่หนึ่งครับผม เดี๋ยวให้ทานน้ำครับผม เดี๋ยวเราปล่อยเข้ากรงครับ นี่ครับ